ตอนนี้อยู่กับช่อง VoiceVaFamily
โอเค สวัสดีครับผมนี่นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเกม Stumble Guys นะครับผม โอ้โห หายไปนานนะฮะ ใครยังไม่ดูกดที่มุมบนขวาเลยนะครับพี่โตเคยเล่นไว้นะฮะ วันนี้ก็เด็กๆ ช่วงนี้ติดสอบนะครับผมพี่โตก็เลยมาเล่นเกมให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ ได้ข่าวว่ามีด่านใหม่ๆอัปเดตมาเยอะแยะเลยนะครับ เรามาเริ่มกันนะฮะสำหรับเกมแรกนะฮะ <coughs> ด่านที่หนึ่งนะครับผม เพราะมีช่วงนี้อัปเดตใหม่พี่โตไม่ค่อยได้เข้านะฮะ ก็จะเป็นด่านใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นนะฮะ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน มา มาดูกันเลยนะครับ สำหรับเกมแรกนะฮะ เฮ้ยด่านนี้เคยเล่นเคยเล่นเคยเล่น มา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  ขอให้ผ่านเข้ารอบก่อน ตอนเนี้ย ก็ตั้งแต่คลิปนั้นไม่ได้พี่โตไม่ได้นี่เลยนะ ไม่ได้เข้ามาเล่นอีกเลยนะ นั่นไงเห็นไหมล่ะ โอ้ข้างบนมาเป็นขบวนเลยทุกคน ไปซ้ายดีกว่า เฮ้ยปืนใหญ่อาร์เซนอล จะรอดไหมเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้ไปกันเองละ เฮ้ยเอ้านึกว่า จะผ่านโหปืนอันปืนใหญ่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ผ่านปะเนี่ยผ่าน เกือบ คนที่สิบหกพอดี รอบนี้มากับนกเพนกวินทุกคนนกเพนกวิน น่ารัก อ่ะโอเคครับ ด่านแรกเกมที่หนึ่งผ่านนะครับมาดูเกมที่สองกัน โอ้ด่านนี้ด่านนี้เคยเล่นเคยเล่นเพราะว่าเป็นด่านเก่าอยู่เลยนะก่อนอัปเดตมันมันมีอยู่นะ นกเพนกวินก็ต้องคู่กับสโนว์ใช่ไหมทุกคน โอ้เพนกวินลื่น แล้วเรากระโดดมันจะไม่ลื่นแล้วเนี่ย แต่เราก็จะโดนหิมะ ได้อยู่ไป ไป ได้โอ้โหเกือบตาย ผ่านอีกแล้ว เกมสุดท้ายของเอ้ยด่านสุดท้ายของเกมแรกกันดีกว่า ตายด่านสุดท้ายอีกตลอดวิโต้เนี่ย โอ้ด่านนี้ ด่านนี้จำได้เลยเนี่ยตายเพราะว่ากระโดดไม่ขึ้นนะฮะ เราต้องแบบค่อยๆไป เอ้ย เอ้า เขาเอาคนเดียวเลยนะเนี่ย อ้า ไม่นะ เหมือนจะไม่รอดทุกคนเหมือนจะไม่รอด โอ้โหคนอื่นเขาไปนู่นกันหมดแล้วอ่ะ ยิบมันชึบชบชึบชบแอะ จะเป็นยิบมันซะหน่อย อย่าตีตูดผม อ่ะ ตีหัวเลย ไม่ผ่านอีกแล้ว โอเคเดี๋ยว อี พี สามต้องมาแล้วเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ ชื่อซีรีส์ว่าอะไรดี เมื่อไหร่พี่โตจะผ่านเกม Stumble Guys โอเคไหมเดี๋ยว อี พี สามต้องมาขอไปฝึกเล่นก่อน ช่วงนี้งานยุ่งนะครับไม่ได้ฝึกเล่นเลยนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับผมช่อง VoiceVaFamily เดี๋ยวน้องๆสอบเสร็จพี่โตจะชวนมาเล่นเกมด้วยกันโอเคไหมโอเค เจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบาย